กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่อยู่ในเล้าขอขวดของเราขอควายเข้านาขอคนขึงขังขอระฆังข้างฟ้างองูใจกล้าจอจานใช้ดีชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนีซอโซ่ล่ามทีชอเชอคู่กันยอหญิงโสภาดอชดาสวมครันตอประตักหุนหันทอทานเข้ามารอ ทอนางมนโทหน้าขาวทอผู้เฒ่าเดินย่องนอนเนนไม่มองดอเด็กต้องนิมนต์ต่อเต่าหลังตุงทอถุงแบกคนทอทหารอดทนทอทงคนนิยมนอหนูควักไกวบอใบไม้ทับถมปอปลาตากลมพอพึ่งทำรัง ฟอฟ้าทนทานพอพานวางตั้งว่าฟันสะอาดรังพอสำเภากลางใบมอมาคึกคักยอยักษ์เขี้ยวใหญ่รอเรือพายไปลอลิงไต่ราวว่าแหวนลงยาสอสลาเงียบเหงาสอฤาษีหนวดยาวสอเสือดาวคะนองหอหีบใส่ผ้าลอจุลาท่าพยองออ่างเนืองนองหอนกฮูกตาโต สวัสดีจ้ะน้องๆ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับพยัญชนะไทยทั้ง 44 ตัวกันนะคะ กอไก่ เด็กๆ ทุกวันต้องตื่นให้ได้ก่อนไก่นะคะ จะได้ไม่ไปโรงเรียนสาย ขอไข่ ไข่ไก่ที่ทุกๆเช้า เรานำมาทอดไข่ดาวกินกันค่ะ ขอขวด ขวดแก้วใช้แล้วน้องๆ ต้องทิ้งให้ถูกที่นะคะ คอควาย ควายสมัยก่อนเอาไว้ไถนาปลูกข้าวให้เรากินกันค่ะ คอคน เป็นคนต้องทำความดี มีธรรมะประจำใจ คอระฆัง เมื่อได้ยินเสียงระฆัง ให้น้องๆรีบมาเข้าแถวกันนะคะ งองู งูมีพิษร้าย หนีให้ไกลที่สุดเมื่อเจอ จอจาน จานทุกใบต้องล้างให้สะอาดก่อนนำมาใช้นะคะชอชิง ฉิงทำมาจากทองเหลือง เวลาตีมีเสียงดังกังวาน ชอช้าง ช้างตัวใหญ่พละกำลังมากมาย ซอโซ่ โซ่เอาไว้ผูก หรือล่ามสิ่งของต่างๆ ชอเชอคู่กัน คนและธรรมชาตินี่สามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้ ยอหญิง เกิดเป็นผู้หญิงทุกคนต้องรักนวลสงวนตัว ดอชฎา เอาไว้สวมศีรษะเวลาทำการแสดง เช่น รำไทย ตอปะตัก มีลักษณะแหลมคม เอาไว้ปักควายและวัวให้เชื่อฟังค่ะ ถอฐาน ฐานความมั่นคงและแข็งแรง ทอมนโท ถ้าน้องๆอยากหน้าขาวเหมือนนางทอมนโท น้องๆต้องดูแลเอาใจใส่กันนะคะ ทอผู้เฒ่า เป็นผู้มีความรู้และประสบการณ์มากมายในชีวิต นอเนน เนนต้องปฏิบัติธรรมถือศีล10 ข้อ ดอเด็ก เด็กๆทุกคนต้องเชื่อฟังพ่อแม่กันนะคะ ตอเต่า เต่าเป็นสัตว์เลื้อยคลาน ทอถุง เราเอาไว้ใส่สิ่งของต่างๆ เช่น ข้าวหรือขนม ทอทหาร ทหารไทยทำหน้าที่ป้องกันประเทศ ทอธง ทุกวัน8 โมงเช้า เราจะชักธงขึ้นสู่ยอดเสา นอหนู หนูเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ปอใบไม้ เมื่อทับถมกันนานๆ ใบไม้จะกลายเป็นปุ๋ยบำรุงดิน ปอปลา กินปลาแล้วจะฉลาด เพราะปลามีโอเมก้า 3 ค่ะ หอผึ้ง น้ำผึ้งมีรสหวาน เป็นน้ำหวานจากเกสรดอกไม้ ฟอฝา โอ่งทุกใบต้องมีฝาปิด เพื่อไม่ให้ยุงเข้าไปวางไข่ค่ะ พอพาน เราเอาพานไว้วางพวงมาลัยและดอกไม้ ฟอฟัน ต้องแปรงฟันทุกเช้าและก่อนนอนนะคะ ฟันจะได้ไม่ผุ พอสำเภา การล่องเรือเดินทางในสมัยก่อน ต้องใช้เรือสำเภาที่มีขนาดใหญ่ มอม้า เป็นสัตว์กินพืชและวิ่งเร็วมากค่ะ ยอยักษ์ตัวโตโต มีเขี้ยวอย่างในละคร ชอบเดินแบกตะบอง รอเรือ มีเรือก็ต้องมีพายเอาไว้พายเรือ ลอลิง ลิงแสนซน ลิงลพบุรี ลิงทางใต้เอาไว้ขึ้นมะพร้าวค่ะ วอแหวน เอาไว้ใส่นิ้วมือ เช่น แหวนรุ่น แหวนมั่น แหวนแต่งงาน ศาลา อย่างศาลารอรถเมล์ศาลาพักร้อน ศาลาวัด ซึ่งจุคนได้มากมาย สอฤาษี เป็นผู้ทรงศีล เช่นพระเจ้าตาจากเรื่องพระอภัยมณี สอเสือเป็นสัตว์ดุร้ายที่อาศัยอยู่ในป่า หอหีบ หีบไม้หรือหีบเหล็กเอาไว้เก็บเสื้อผ้า เอาไปเก็บของมีค่าต่างๆ ลอจุฬา ว่าวจุฬา มีการแข่งขันกันที่สนามหลวงทุกปี ออ่าง เราใช้อ่างในการใส่น้ำค่ะ ฮอนกฮูก นกฮูกเป็นสัตว์ที่หากินตอนกลางคืน มีตาโตๆ อย่าลืมนะคะ เป็นคนไทยต้องอ่าน พูด เขียน และใช้ภาษาไทยให้ถูกต้อง สวัสดีค่ะ